สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเองนะครับผมวีรากร ไชยโย มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ คันนี้ขายอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท Isuzu Dragon นะครับ Dragon Eye ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ตัวไฟแยกนะครับ แล้วก็มีตัวครอบกระจังหน้าเรียบร้อยนะครับ ครอบกันชน นี่ สีสันประมาณนี้เลยนะครับ ดูรอบคันนะครับ สีเดิมเกือบทุกชิ้นแล้วกันนะครับ แต่ว่าได้สีเดิมนะครับ มีเคลียร์มาบ้างบางชิ้นนะครับ ตามการใช้งานนะครับ มีรอยตามการใช้งานบ้าง แต่สีสวยนะครับ แม็กไลเนอร์มีให้นะครับ สวยๆใช้งานได้ปกติ ยางเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับผม ยาง สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับผม นี่
ยางสามสองนะครับ
ยาง สามสอง ล้อ Infinity นะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับ โรดิโอ เดิมเลยนะครับ มี Dragon Power Max อยู่ครบนะครับ หลังเดิม ปิดขึ้นปิดลงง่ายๆนะครับ สามพัน เทอร์โบ มาดูด้านภายในนะครับ แอล เอส โฟร์ Wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้สี่ประตู ตัวสูงเลย นี่เบาะเดิมๆนะครับผม มีรอยการใช้งานบ้าง ตามอายุรถนะครับ ปี สองพันหนึ่ง แล้ว รถ ยี่สิบ กว่าปี เครื่องดีนะครับ คันนี้เครื่องดี เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชม
เครื่องดีแอร์เย็น
อารมณ์อยากติดก็ติดนะครับตรงนี้ เราจะเรียวๆเลยนะครับ แต่เครื่องดีนะครับ นี่ฝาครอบอยู่ครบนะครับคำเตือนเดิมอยู่ครบหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับ สวยๆนะครับ มีไอไหม ไม่มีไอนะครับ คันนี้ปั๊มไฟฟ้านะครับ เครื่องแห้งๆนะครับผม แบตใหม่ทางไกลสบายนะครับ แบตใหม่ทางไกลสบาย คันนี้ขาย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โฟร์วิวใช้งานได้ปกติภาษีเต็มนะครับ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยแล้วกัน ใครสนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับ ตามเบอร์นั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างอีกทีนึงนะครับ ติดต่อได้เลยครับผม ออโต้ยุทธคาครับ สวัสดีครับ